พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 4 4 6 4 4ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก6 4 4ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3และหลักที่4ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก0 8 5 0 8 5ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก0 8 5รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก816 816ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก816ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 592 592ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก592รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะก็คือ คุณสรัญยูวินัยพานิชค่ะหรือคุณไอซ์สรัญยูนะคะนักร้องนักแสดงซึ่งเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะและหลัก10นะคะคือคุณพีชูศรีค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขที่ออก5 7 5 7ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขที่ออก5 7รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1 ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอแจ้งให้ทราบว่าในเขตกรุงเทพและจังหวัดนนทบุรีนะคะท่านสามารถซื้อสลากผ่านโครงการสลาก80ได้นะคะซึ่งจะมีทั้งสิ้นจำนวน77แห่งค่ะโดยจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ดูที่ตั้งจุดจำหน่ายได้ที่ www.jlo.or.th นะคะ หรือแอปพลิเคชัน JLO Lottery Official ค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 025289999 ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายเจริญรัตน์วิไลลักษณ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้นะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา ครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะนายพีชูศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข5ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะนายปริญญาเพชร เพ็ญไพรัตน์กุลนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะ ท่านประธานเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันค่ะผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนายชวริตบุญยภูสิทธิ์ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะนายพินโยอินทรภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ กรรมการท่านต่อไปนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข4ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะนายสามารถภาคสุทธิเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการส่วนระบบการปกครองท้องที่สำนักบริหารการปกครองท้องที่ค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนายสรัญยูวินัยพานิชนะคะหรือคุณไอซ์ศรัณยูค่ะนักร้องนักแสดงจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ และเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขที่ออก 098597 098597 ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่1งวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขที่ออก098597